หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด พันเอกภาคินเกื้อกูลผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด พร้อมด้วยกำลังพลชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนหญิงหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด และผู้นำท้องถิ่น ลงพื้นที่บริเวณด่านตรวจถาวรบ้านยานิง ตำบลจวบ อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส เพื่อนำอินทผลัมมามอบให้กับพี่น้องประชาชนชาวมุสลิมในพื้นที่ เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในห้วงเดือนรอมฎอนอันประเสริฐ ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม และเดือนแห่งการทำความดี เพื่อให้นำไปใช้ในการเปิดปอซอหรือละศีลอด รวมทั้งเป็นการสร้างความอบอุ่นใจ และความสัมพันธ์อันดีระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชนในพื้นที่ ทั้งนี้ยังเป็นการสร้างรอยยิ้มและความปลาบปลื้มใจให้แก่ผู้ที่ได้รับมอบของเป็นอย่างมาก ยังได้มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคในการเปิดปอซอหรือละศีลอดให้กับผู้นำศาสนาที่ประจำมัสยิดต่างๆในพื้นที่ พร้อมทั้งเดินเท้าเข้าพื้นที่ไปมอบอินทผลัมให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ อีกทั้งยังได้มีการแจกอินทผลัมตามจุดตรวจต่างๆของหน่วย เพื่อให้ประชาชนที่ผ่านจุดตรวจได้นำอินทผลัมไปรับประทานในช่วงการละศีลอด ซึ่งชาวมุสลิมนิยมรับประทานอินทผลัมในช่วงเดือนถือศีลอดหรือเดือนรอมฎอน และสามารถละศีลอดด้วยการกินอินทผลัมแทนการดื่มน้ำได้ เพื่อช่วยลดอาการอ่อนเพลียในช่วงอดอาหาร พร้อมทั้งยังได้เน้นย้ำมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกทั้งได้รับคำขอบคุณ รอยยิ้ม และมิตรภาพที่ดีจากประชาชน
เนื่องใน เข้าสู่ เดือนรอมฎอนอันประเสริฐปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องมุสลิม ทุกท่าน ที่ได้เข้าสู่เดือน รอมฎอนอันประเสริฐนี้ ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าโดยท่านผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ท่านได้มีความปรารถนาดีต่อพี่น้องมุสลิมในพื้นที่เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติศาสนกิจในเดือนรอมฎอน ให้ท่านได้รับ บุญและก็ได้รับ สิ่งที่ประเสริฐที่สุดในช่วงเดือนนี้ ทางหน่วย งานความมั่นคงได้บริการ แจกอินทผลัม ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเช่นในวันนี้ที่ด่านตรวจความมั่นคง เราจะปรับจากด่านตรวจกลายเป็นจุดอำนวยความสะดวกเพื่อ ให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เดินทางในช่วงเดือนรอมฎอนด้วยความสะดวกและก็มีการแจกจ่ายอินทผลัมให้พี่น้องไปเปิดปอซอ ในประจำวันนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางงานความมั่นคงได้สนับสนุนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ